สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศของเช้านี้ของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับบรรยากาศเช้านี้นี่ เบิ่งนะครับผมจะให้เบิ่งวิวแบบพาโนรามาไกลๆ รอบเลยครับ สวยขนาดครับ บริเวณ ทิวรอบขอบเขาอาจจะเห็นหมอกจางๆ ผมออกมาสวยแน่มื้อนี้เพื่อให้เห็น บรรยากาศที่ว่า หมอกจางๆเนี่ยรัศมีหมอกความสวยงามเนี่ยมันเป็นปานใด ผมก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเด้อ เนี่ยครับ เบิ่งครับ ส่วนเนี่ยดอกไม้ข้างทางเนี่ย ผมก็มาปลูกไว้กัน ท่อนนี้ ท่อนที่อยู่ข้างรถไปเนี่ยครับ ไปหามีดอกแฟงดอกหยังอยู่เนี่ย ผมหว่านไว้แล้วที่นี่คนงาน เขามาฉีดยาฆ่าหญ้าให้เขาเห็นมันรกหลาย ผมก็บ่ได้อยากฉีดหรอกแต่เขา บ่เข้าใจเขาสั่งเขาไว้แล้วเขาคงบ่เข้าใจ ก็เลยเหลือความ สวยงามข้างทางไว้ นี่แหละครับ ยาวไปพุ่นก็สวยนะครับเวลาโดนแสงแดดแล้ว ส่วนดอกดาวเรืองก็ยังเป็นต้นน้อยๆอยู่ ยังบ่ใหญ่ อันนั้นก็คือฟักทองยอดปลูก ปะทะหน้าหนาวปลูกปะทะฝน ก็ ลองผิดลองถูก <coughs> ก็จักสิได้ผลดีส่ำใดนะนี่นะครับคือบรรยากาศของความสวยงาม ที่ผมให้เบิ่ง อันนี้เดี๋ยวผมจะแพนกล้องอีกที่นี่ครับ นะครับ บรรยากาศอันสวยงาม ในหุบเขา <coughs> อ่า กล้องกำลังแพนไปนะครับ ส่วนฝั่งทางแบบฝั่งทางทิศตะวันออกเนี่ยครับ เนี่ยที่ผมกำลังแพนกล้องมาเนี่ย เนี่ยที่มันเป็นเรากำลังเห็นตะเวนอยู่เนี่ยเนี่ยมันเป็นสระน้ำ เนี่ยนะครับ <coughs> ขอบตลิ่งทั้งพุ่นผมก็ปลูกไผ่ซางมนไว้ ฝั่งทางนี้ก็ว่าจะเอาไผ่ซางมนมาลงแทนไผ่หนาม ผมบ่เอาไว้แล้วครับ เพราะว่าบริหารจัดการยากไผ่หนาม เดี๋ยวจะเอาไผ่ซางมนมาปลูกแทนคิดว่านะครับ มื้อนี้นะว่าจะมาลงมือ ส่วนบ่อเนี่ยที่ผมขุดน้ำไว้ก็เบิดแล้วครับ เบิ่งภูเขาครับเบิ่งเมฆ สวยงามครับเช้านี้ ผมก็เลยฟ้าวมามาอัปโหลดคลิปเพราะว่า ติดกับ กับแปลงสวนผสมของผมเนี่ย เขาเกี่ยวข้าวโพดออกแล้วเขาไถหว่านถั่วแล้วถัดไปก็เป็นป่าอ้อยเห็นไหมครับเขียวๆครับ นะครับสวยงาม ส่วน นี่ก็รกหน่อยหญ้าแก่แล้ว ผมบ่มีเวลามาตัด เดี๋ยวจะมาตัดหญ้า ส่วนมะกอที่ผมปลูกไว้ข้ามแล้ง บางต้นก็เป็นดอก บางต้นก็ดก มันเป็นบางช่วงของอากาศ บางต้นก็ติด บางต้นก็บ่ติด ส่วนกระเจี๊ยบนี่ก็มาปลูกไว้ โดนสารเคมีก็ต้นหยิกไป บ่ค่อยงามปานใด อันนี้บัวนะครับ บัวดอกสีม่วง ส่วนพุ่นนะที่เป็นสีขาวกับสีแดง ผมก็เอามาปลูกไว้ อันนี้ว่าเป็นบ่อกุ้ง ซื่อๆจักสิมีปลามีหยังขึ้นมาหรือบ่ผมก็บ่รู้ แต่เท่าที่รู้เนี่ยบ่อนี่ ใจผมว่าผมจะเอาหอยมา มาเลี้ยง หอยขมยักษ์ เดี๋ยวผมจะสั่งพันธุ์มาลงครับ โอ้ ตรงนี้ก็หว่านดอกไม้มา มันโดนสารเคมีไปตายไปก็หลาย กำลังขึ้นครับดอกไม้ ฝั่งทางนี้บ่มี เดี๋ยวผมต้องหามาหว่านอีก <coughs> ตรงนี้ก็เป็นระบบน้ำ อันนี้เป็นบ่อปลาซิวนะฮะ นะครับ เนี่ย อันนั้นทางซ้ายมือนั่นบ่อกุ้ง อันนี้บ่อปลาซิว ว่าจะมาตัดหญ้าบ่ทันได้มาครับ ยุ่ง กระจงกระเจี๊ยบก็บ่มีเวลา มาดูแลเลยครับ รกไปหน่อย ส่วนตรงพุ่น ที่ผม เอารถไถเขามาเฮ็ดไว้ ผมเฮ็ดเป็นบ่อ สาหร่ายแดง พอดีผมสั่งไอ้ พันธุ์หอยปังมาเลี้ยงไว้แล้วก็ สั่ง ขอพันธุ์สาหร่ายแดงเพิ่นมานำเพิ่นก็ส่งมาให้ นะครับ นี่จักมันสิรอดส่ำใดฝนตกเมื่อคืน ผมก็เอา หว่านไว้ ตรงนี้ครับเห็นบ่ ใบกล้วยบังพุ่น นะครับ อันบ่อนี่เป็นบ่อปลา ปลาตะเพียน ปลาช่อน โอ้ กบ กบก็มาอยู่ครับธรรมชาติ ฮะ สาหร่ายแดงพุ่นนะ ขึ้นไปอยู่เทิงโคก ผมก็หว่านขี้ งัวแห้งให้แล้วจักสิแพร่ส่ำใด มื้อนี้ผมว่าผมสิมาเบิ่งระบบน้ำ โอ้มันไหลมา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 ทางพี่ครับสาลายผม เดี๋ยวต้องหาวิธีเฮ็ดให้น้ำมันนิ่ง บ่ให้น้ำมันไหลละ เห็น เขาแนะนำมาว่า มันชอบอยู่น้ำนิ่งๆผมหว่านขี้งัวลงใส่ละ มันก็ไปเกาะตะลิ่งสงสัย น้ำขึ้น พอน้ำเต็มแล้วผมคงต้องกักน้ำไว้ครับเดี๋ยวมื้อนี้ต้องมาจัดการใหม่ ยังยัง ยังเฮ็ดงานบ่ค่อยถูกต้อง ปานใดอีบ่อนี่ ที่เอา รถดันเป็นบ่อไว้นี่ใจจริงว่าจะ เอาหอยมาลงหรือจะเอาหยังมาลงคันเอาหอยมาลงนกก็จะมากวน เพราะมันน้ำตื้น ก็จะเอาหอยขมยักษ์ล่ะครับมาลงกำลัง เตรียมความพร้อมเห็นบ่ครับ พอ พอแดดมาน้ำก็เริ่มไหลฮะอยู่ท่อนะดังจอกจอกจอกเคยเห็นบ่ อยู่ปลายท่อนะครับนะ นั่นนะครับ ผมถ่ายน้ำจากบ่อกุ้งลงมานี่ แล้วก็ผ่านบ่อนี่ไปเดี๋ยวซูมกลับกัน ผ่านบ่อนี่ไป ไปลงอีกบ่อหนึ่งที่อยู่หน้าห้างนั่นอันนั้นบ่อนั่นเป็น บ่อรวมคือกันครับมีปลาซิว เห็นปลาซิวหลายครับมีปลาตะเพียนปลานิลผมปล่อยลงไปหลายเลยฮะอยู่ในนี่ มีทั้งหอย ขมหอยเชอรี่ เลี้ยงรวมเลย เนี่ยครับ ส่วนหม่องนี้กับผักปังก็กำลัง เท้าเครือขึ้นทางนี้ เพราะตั้งใจว่าทางนี้ที่ให้ผักปังอยู่ครับ โอ้หมกถั่ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บ มื้อนี้เห็นบรรยากาศมันดีผมก็เลยฟ้าวมาอัปโหลดคลิปให้เบิ่ง ความสวยงามทางธรรมชาตินะครับพี่น้อง หลังจากฝนตกแล้ว พอแสงแดดแจ่มๆมันก็ เห็นความเขียวชอุ่ม นั่นน่ะไผ่สร้างมนเห็นบ่ครับที่เป็นกอเขียวๆอยู่เนี่ย นอกๆเนี่ย ใบใหญ่ๆเนี่ยไผ่สร้างมนจะใบใหญ่กว่าไอ้ ไผ่ เลี้ยงไผ่หวกนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังผม สิถ่ายคลิปเกี่ยวกับไผ่ ไผ่บงหวานผมเอามาลงไว้แปดหน่อหรือเท่าใดนี่แหละครับ ปลูกติดแล้วล่ะคาดว่าแล้งเนี่ย ผมสิให้น้ำแล้วคงจะ เห็นความสวยงามของต้นไผ่ นำขอบสระฝั่งพุ่นน่ะ ที่เราเห็นอยู่นั่นน่ะ ปลูกทั้งกล้วย ปลูกทั้งไผ่ซางมนไว้นะฮะ นำขอบ ปีหน้าน่าสิเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ มีแผนว่าจะปลูกไปเป็นแนวขอบไปตลอดนะฮะ ไผ่ซางมนยาวไปพุ่นน่ะ รัศมีประมาณ น่าสิรวมๆครึ่งกิโลอะ ห้าร้อยเมตรคือสิได้ฮะ เพราะว่าที่แปลงนี้มันยาวครับ ยี่สิบไร่ครับผม ที่ปลูกไผ่ซางมนแล้วก็อนาคตอาจสิเป็นร้านอาหารเป็น fishing park อิหยังไปจั่งซั้นล่ะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ ครับผมคลิปนี้ ขอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ